สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดมานะคะ สั่งมาสองตัวเลยนะคะ สองแถวจานคู่นั่งขับนะคะ แบบขาธรรมดานะคะ
ไหนเอาไปไหน
สั่งมาสองตัวเลยค่ะ อ่าในเพื่อนบ้านนะคะ สั่งให้กันนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อคนเดียวกันนั่นแหละ พอไปถึงก็มารับด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งที่อำเภออ่าเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาไปหยอดทางราบเรียบไม่ใช่ทางตามเนินเขานะคะ ใช้ขาธรรมดาได้นะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดตัวนี้นะคะ
ไอ้ของตัวนี้มันจะแจก
คานเป็นคานสองชั้นนะคะ คานนี้มีความกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ความกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ตัวนี้และห่างจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งก็คือหกสิบห้าเซนนะคะ ระยะห่างของร่องนะคะ ตัวนี้ถังถังข้าวโพดมีสองถัง ในถังข้าวโพดจะมีจานสี่หุนนะคะ จานสี่หุนข้าวโพดจะลงทีละสองเมตร ระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบเซนนะคะอ่าแล้วก็เราก็จะแถมจานสามหุนครึ่งไปให้ จานสามหุนครึ่งก็คือ
ของไอ้ของของจาดอนที
อ่า <coughs> ข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเมตร
เว้ยว่าหักหนอก
ระยะห่างของต้นคือสิบห้าเซนนะคะ ถัง
ก็ช่วง
ถังใส่ปุ๋ยเป็นถังสแตนเลส ถังสแตนเลสตัวนี้ในถังปุ๋ยตัวนี้จะใส่ปุ๋ยได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ มีของให้นะคะ มีของให้บริการนะคะ ตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้คือรถไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเดชอุดมนะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้าก็มารับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ง่าย ๆนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ มีของอ่าสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ ของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดัง สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางประมาณสามวันถึงนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์เราไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์แล้วรับของเลยนะคะ ไปใช้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะลูกค้า อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ